Hi Hello 大家好สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับอันเหล่าชื่อใน你好汉语สวัสดีภาษาจีน สัปดาห์นี้เราอยู่ใน EP ที่22ในการเรียนรู้ที่ 22 เรื่องฤดูหรรษา季节快乐今天安老师教季节快乐สัปดาห์นี้ครูอันอันจะมาสอนในการเรียนรู้เรื่องฤดูหรรษา เอ๊ะเด็กๆรู้ไหมคะว่าประเทศไทยเรามีทั้งหมดกี่ฤดู และประเทศจีนล่ะคะ มีทั้งหมดกี่ฤดูเอ่ย วันนี้ครูอันอันจะชวนเด็กๆ ไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาจีนเกี่ยวกับฤดูกาล季节快乐ว่ามีคำศัพท์อะไรบ้าง我们跟安老师学习季节快乐好不好？开始泰国ประเทศไทยมีทั้งหมด3ฤดูนะคะเด็กๆ一夏天ฤดูร้อน二冬天ฤดูหนาว三雨天ฤดูฝน中国ประเทศจีนมีทั้งหมด4ฤดูกาลนะคะเด็กๆ四季一春天แปลว่าฤดูใบไม้ผลิ二秋天แปลว่าฤดูใบไม้ร่วง三夏天แปลว่าฤดูร้อน四冬天แปลว่าฤดูหนาว
夏天。
一夏天แปลว่าฤดูร้อน ว้าว雨天แปลว่าฤดูฝน
冬天。
冰三冬天ฤดูหนาวว้าว
春天。
冰四春天แปลว่าฤดูใบไม้ผลิว้าว
秋天。
冰五秋天แปลว่าฤดูใบไม้ร่วงลาลาลา
春天的雨，夏天的风，秋天落叶，冬天飘雪，一片一片四季的歌。
ว้าวเวลาหมดเวลาแล้วค่ะเด็กๆแล้วเจอกับครูอันอันใน你好汉语สวัสดีภาษาจีนใน EP ต่อไป สำหรับวันนี้เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆเว้นระยะห่างกาดอย่าตกนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ครูอันอันขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเจเจียนขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
无敌小可爱。